อ่ะโทรใหม่โทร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 อ่ะโทรโทร พิซซ่า
ไม่ช้า
เออเขามาโอเคเขามา
กำลังมาค่ะกำลังมาเลยอีก15 นาทีถึงอีก15 นาทีถึงค่ะ
15 15 โทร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 เลขหน่อยโทรเลขหน่อยช้าจัง โทรเลขหน่อยโทรเลขโทรตามหน่อยโทรตามหน่อยเร็ว โทรตามพิซซ่าหน่อยครับ
เพิ่งสั่งมายังไม่ถึง5 นาทีเลยครับ
เหลืออีก20 นาทีเราคิดว่าเนาะได้แล้วละ
ประมาณนั้นแหละ
อีกประมาณ20 นาทีปะ
นั่นแหละประมาณนั้น
อีก20 นาทีนะคะ
ทำใจดีไว้นะทำใจดีไว้นะ
คนหล่อนะคะใจเย็นนะคะ
อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ
โอเคไหมใจเย็นนะคะ
อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะครับทำใจดีไว้นะครับ
โอเคนะ
โทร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 ตามหน่อยโทรตามโทรตามหน่อยโทรตามหน่อยโทรตามเขาหน่อยช้าจังโทรตามหน่อยเร็ว โทรตามมาเร็วฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลพิซซ่าหรือเปล่า พิซซ่าหรือเปล่าครับ ช้ามากเลยครับไม่ไหวแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้วเนี่ยไข่เจียวเริ่มไม่ไหวแล้วนะ ลงแรงมากแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเอาไปใส่ไว้ใน โทรศัพท์แม่จ๋าตก
พิซซ่าเอ้ย
มาหรือเปล่ามายัง มายังมายัง ยินเหรอมายังนะ มายัง มายัง มายังเอามายังใจเย็นก่อน
5 นาทีหรือเปล่าไข่เจียวกำลังใจจะขาดแล้วค่ะโอ้แป๊บนึงแป๊บนึงก็ได้กินแล้วนะลูกเนาะโอเคเนาะ
โอ้โอเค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 เออทำใจดีก่อนทำใจดีก่อนใจดีก่อนเดี๋ยวมาถึงแล้วโอ้ทำใจดีก่อน
เนี่ยน้ำตาแตกน้ำตาแตกแม่จากไหนวันนี้
เอารอแป๊บนึงลูก
โอ้ยเดี๋ยวอีเมลจะไปจัดการดู
เดี๋ยวมาแล้วไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวแม่จ๋าไปดู
รีบมานะมายังมายังมายัง
เดี๋ยวแม่จ๋าไปดูให้
มายัง
15 นาทีเนาะอีก15 นาทีอดทนนะ อดทนนะไข่เจียวอดทนนะคะ 15 นาทีนะ
ทนทนหน่อยทนหน่อย โอเคโอเค
โอเคเอามาเรามานั่งรอพิซซ่ากันมานั่งรอพิซซ่ากันตรงนี้เนาะอีก15 นาทีเนาะ โอเคเนาะนั่งรอเนาะ นั่งรอไหม อีก15 นาทีก็ถึงแล้วครับ ปีนมาทำไมมันจะตกก่อนได้กินพิซซ่าเลยนะ เออมันจะได้กินพิซซ่าไหมล่ะถ้าปีนอย่างนี้นะ ฮะอ้วน ลงมาลงมา ลงมาลงมามันจะตกลูก มันจะตกมันจะตก
เอาเสียเส้นไปแล้วป่ะเนี่ย เสียสติไปแล้ว อะไร
เอาไว้อะ
อะไร
แล้ว พิซซ่า
พิซซ่าพิซซ่าเอ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
มันยังไม่ได้หมดหรอกเขายังไม่มาส่งเลย
ยังไม่หมดเลยใครยังไม่มาส่งหมดได้ไงแล้วใครยังไม่มาส่งเลยรอก่อนนะครับมาส่งแล้ว
ถึงไหนแล้วเนาะพิซซ่าเอ้ย
ทำใจดีไว้ก่อนนะครับใจดีก่อนนะครับใจเย็นก่อนนะครับ
มาเร็วๆหน่อย
เห็นที่เอา
โอเค
ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ
ช่วยด้วย
เอาอะไรจะเอาอะไรครับ จะเอาอะไรครับ
ช่วยด้วย
จะเอาอะไรครับ จะเอาอะไรครับ
จะ 爸爸。
จะเอาอะไรแล้วจะเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรบอกเขาสิจะเอาอะไรครับเอาอะไรเอาอะไร อะไร มันจะเอาอะไรครับเอาอะไรครับ อะไรครับอะไรอะไร อะไรครับอะไรอะครับจะเอาอะไรครับ จะเอาอะไร
มา
จะเอาอะไรครับเอา
หมดแล้ว
อะไรหมดครับพิซซ่ายังไม่มาเลยมันยังไม่หมดนะมันยังมาไม่ถึงเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวมาแล้วครับเดี๋ยวมาใจเย็นนะครับเดี๋ยวมาแล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาแล้วเขาเรามาส่ง ทำใจดีๆไว้ก่อนใจเย็นๆก่อนนะมายืนรอนี่ ซ่า
พิซซ่า
ซ่ามายัง มายังครับ มายังเสียงมอไซค์ใครมาใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
พิซซ่า
ใช่ไหม รอแป๊บนึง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 ไม่ต้องลงมานะรอแป๊บนึงรอแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็มาส่งละ ไม่เอาสกปรกสกปรกมันเดินมาพื้นสกปรก ถอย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  ถอยขึ้นไปถอยขึ้นไปถอยขึ้นไปโอเคเก่งมาก โอเคเจ๊พูดรู้เรื่องแล้วครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อน
ไม่ใช่
เดี๋ยวเขาก็มาแล้วครับ ใจเย็นนะครับเดี๋ยวเขาก็มาแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวอีกใจเดียวเดียวจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เอาจ่ายเขานะ เอาจ่ายค่าพิซซ่าเขานะ โอเคไหม
โอเค
โอเค ขอบคุณครับด้วย ไข่เจียวขอบคุณครับด้วยขอบครับยกมือขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อนถือไว้ดีๆถือไว้ดี
พี่จิบด
พิซซ่า
เออเออเออโอเคโอเค
พิซซ่า
อยู่ไกลไหมเธอคิดว่า
พิซซ่าพิซซ่า
โอเคโอเคโอเครอหนึ่งนะครับรอจ่ายตังค์เขาก่อนนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับครับ
thank you รอจ่ายตังค์ก่อนนะ มาหรือยังนะ มาหรือยังนะ โอ้ย
แล้ว
หมดแล้วอะไรมันยังไม่มาเลย
หมดแล้วพิซซ่า
ยังไม่มาหมดที่ไหนนะ
หมด แล้วพิซซ่า
อยู่
หมดแล้วพิซ
ยังไม่มายังไม่มาเดี๋ยวก็มา
หมดแล้ว พิซซ่า
เขายังไม่ได้กินเลยเขายังไม่มา
พิซซ่า
ครับครับครับโอ้ย ขอพรีเซนเตอร์หน่อยครับขอพรีเซนเตอร์พิซซ่าหน่อยครับ ไข่เจียวชอบกินเนี่ยขอบคุณครับ
มังครับ
ขอบคุณมากครับไข่เจียวไม่ไหวอยู่พิซซ่ามากแล้วครับ
D D D E E U E A U E Up F
ดอกไม้ดอกไม้
ตาโนตา ตูนอต อกงา
โจโนต
จัง
กลาง
อีกีได้ช้าง
อืม
ช้าง
ช้างที่ไหน eleven
ฉันไม่ใช่
เอาแล้วอะไรล่ะ
เอาไหม
อะไรล่ะ หืม
ไม่เอา
ยังไม่มาเลย
ร้อนน่ะ
อืมอะไรนะ ร้อนเหรอ
น้องนอนโอ้ พิซซ่ามาแล้วพิซซ่ามาแล้ว
มายัง เดี๋ยวเขาก็มาแล้วครับใจเย็นใจเย็นนะเย็นนะใจเย็นนะ
ตื่นสายหัวก็หัว ตื่นสายหัวก็หัวจ้าตอนหัว โอ้ยข่าวจะได้แต่นี้
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหน่อย เดี๋ยวเขามาแล้วเขาโทรมาถามทางแล้วนะครับ เฮ้ยไม่มาสักทีรอนานแล้วเนี่ย
ถ้าเวน
มาแล้วว้าว
พิซซ่า พิซซ่า
ว้าว
เขาถือมาให้หรือยัง
ว้าวไม่ต้องมาต้องมารอแล้ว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 รอ
ว้าว
ว้าว ว้าว
พิซซ่าเลยนะขอบคุณครับด้วยนะเราขอบคุณครับด้วยแล้วขอบคุณครับพี่เขาด้วย
โอ้ยรอหลังจากที่รอมานานแล้วโห โอ้หลังจากที่รอมานาน
ขอบคุณครับพี่เขาด้วยค่ะเข้าเลยค่ะได้เลยขอบคุณครับก่อนเร็วๆครับก่อนเร็วๆขอบคุณครับยังไงขอบคุณครับ
เดี๋ยวไม่ใช่
ครับ
เอาใหม่ใหม่ขอบครับดีๆหน่อยขอบครับใหม่ ขอบครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอย่างนี้ค่ะ
ขอบครับฉันยกมือด้วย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 
ขอบคุณครับอย่างนี้ไง
ครับ
โอเค
โอเค ไปเลยครับ ไปเลย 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 ไปเลยครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม เอาไม่ตอบมึงสิเล่า อร่อยหรือเปล่า สมการที่รอคอยจริงๆเลย โอ้โห สมการรอคอยจริงๆเลย สมการรอคอยจริงๆเลย ว้าว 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 สมการรอคอยจริงๆครับ อืม อืมสมการรอคอยมากครับ อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
ต้องกินค่ะ
เขาหิวจริงๆครับ
ได้พิซซ่า
โอเค
เข้าไปได้ตัว เอาจุดติดติดตาม
ชี
ชีส ชิม
อ๋ออันนี้น้อย
ชิม
โอ้ no.
มันมีกิจกรรมเลยฝันไป
หนูกินไปอันๆเลยหนูกินทุกอันเลยอ่ะ
อืม
อื้อหือ อื้อหือฟินมาก อื้อหือ คนละโหมดเลยนะครับกับเมื่อกี้ครับ
เฮ้ย
เช็ดมือ
ฮะ
มันเป็นมะเร็ง นี่แหละ อีนี่ก็อีแหละคนเดียวกัน
อร่อยไหม อ่ะ
กินน้ำ
โอเคโอเคเดี๋ยวน้ำให้นะครับแป๊บนึงแป๊บนึง หิวน้ำเหรอ
มีความเข้าใจผิดอยู่เสมอ เรื่องของความแน่นอนกับความไม่แน่นอน ถ้าจะอธิบายง่ายๆก็คือ
อืม
สิ่งที่เราสามารถคำนวณได้ เรียกว่าความจริง สิ่งที่เราคำนวณมันไม่ได้
อารมณ์ดีมาก ฟินมาก อารมณ์ดีมากครับอื้อหืออื้อหืออื้อหือ อื้อหืออารมณ์ดีมากครับอื้อหือ อื้อหือ บ๊ายบาย เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับด้วย บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ